เอาเอาไงเนี่ย
ตอนในซอนเลยตอนนี้
เอาไงครับเอาไงครับ
เฮ้ยไม่เอากล้องกันได้เหรอ
เอามา เฮ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
กระโถเห็นถ่ายจังเลยยังไม่เคยดูรูปปักกระบาลเลยตั้งแต่ไปจังหวัดเลยละ
อันนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นบนกันแล้ว
ไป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 เอาร่มเหรอ
เห็นกล้องไม่ได้เลย
เออต้องไปซื้อมายี่ห้อเลย
โซนี่
เก้าพันกว่า
โซนี่แฮนดี้แคม
โอ้โหเก่าค่ำค่าแล้วมันไม่ยอมดึงไอ้นี่ออก
อันนี้อวดเขากูเพิ่งซื้อมาใหม่
ไว้โชว์ไงนึกว่าของใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก
รุ่นเก่า ขี้อวด
เก่าคึบเลยอะ
พร้อมยังครับ เตรียมน้ำไป
โหขึ้นแค่นี้เนี่ยนะ ตอนนี้เรามาถึงวัดสมอคอนแล้วนะคะ
ดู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 ตัวฟิตตัวฟิตนั่น ตัวฟิตเลยเนี่ยไอเอ
ใครวะ น่าอยู่ในปิดรถอยู่ นี่ไง
ไป
แล้วถ่ายเขาหน่อยดีเขาอยากเป็นดารา
ยังไม่ได้ดูเลย ดูล็อกรถ
ล็อกแล้ว โอ้โห
ครับเดี๋ยวไปดูตอนขึ้นอีกทีครับ